New Mazda CX-5 ทุกรุ่นจะมีราคาที่ปรับลงตัวท็อป 799 ครั้งเนี่ยเขาบอกว่าไม่เกิน1.7 ล้านมีหน้าตาแบบนี้มีการปรับจากเดิมอย่างไรบ้างกันชนด้านหน้าชายสเกิร์ตด้านข้างแล้วก็ด้านหลังชุดโคมไฟหน้าเป็น LED ไม่มีไฟตัดหมอกเลยช่วงล่างเปลี่ยนด้วยจูนใหม่เปลี่ยนค่า K-Spring เป็นรุ่น All Wheel Drive แล้วเขามีโหมด MI Drive การเก็บงานเนี่ยดูแผ่นดิเห็นไหมนี่คือด้านล่างตัวรถของ CX-5 พวงมาลัยก็เป็น 3 ก้านแบบนี้ Mazda ประมาณ 7-8 ปีที่แล้ว เป็นจอขนาด 8 นิ้ว Apple CarPlay ไร้สาย วัสดุมันแน่นหมดเลย คือรู้เลยว่ามันพรีเมียม MI Drive เฉพาะตัว XDL Diesel นะ นี่คือภายในของ Mazda CX-5 เนี่ย ที่วางมือถือ 4 สูบ 2.2 ลิตรเทอร์โบกำลังสูงสุดคันนี้190 แรงม้า ราคาเนี่ยตัวเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1.15 รอลุ้นกันอีกทีว่าราคาเท่าไหร่ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะฮะ มาเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่หลายๆคนรอคอยกันมานะฮะด้านหลังของเราตัว New Mazda CX-5 ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกกันเลยว่ามีการปรับหลายๆจุดหลายๆอย่างนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยโฉมเนี่ยเห็นที่ญี่ปุ่นมานานใช่ไหมก็ถูกต้องนะครับหน้าตาแบบนี้ออปชั่นแบบเนี้ยก็มีที่ญี่ปุ่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะแต่ตอนเนี้ยนะฮะเขาเปิดตัวที่ไทยอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งต้องบอกกันว่าวันที่มาถ่ายเนี่ยเรายังไม่รู้ราคานะแต่เขาบอกราคาคาดการณ์มาแล้วนะครับว่าทุกรุ่นเนี่ยนะฮะจะมีราคาที่ปรับลงเดี๋ยวผมขึ้น list ให้ดูนะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีการปรับลงแล้วก็คาดการณ์ว่าประมาณเท่าไหร่อย่างตัวเดิมเนี่ยตัวท็อปที่เป็นตัว XDL เนี่ยนะฮะจะอยู่ที่ 1799 ครั้งเนี่ยเขาบอกว่าไม่เกิน1.7 ล้านหลักๆของคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวท็อปของดีเซลนะ XDL ไปดูซิว่าการปรับเปลี่ยนครั้งนี้นะครับภายนอกภายในแล้วก็ออปชันต่างๆแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่มีการปรับเนี่ยมันน่าสนใจมากขึ้นขนาดไหนก่อนไปชมการอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ Cokey P ด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
และ
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปดูด้านหลังกันเลยนะครับ New Mazda CX-5 ตัว XDL Top Diesel 2.2 Turbo คันนี้กันเลยครับ นี่ผู้ชม โอ้โห นี่หน้าตาแบบนี้ จริงๆเนี่ยหลายๆคนคาดการณ์ว่าน่าจะต้องเปิดตั้งแต่แบบประมาณปีที่แล้วด้วยซ้ำไปใช่ไหมแต่ครั้งเนี้ยเขามาเปิดที่ไทยนะครับ ก็คือช่วง ปลายปีของ 2024 นี้นั่นเองนะครับ ด้านหน้าของเราตัว New Mazda CX-5 จริงๆเนี่ยโครงสร้างตัวถังเนี่ยก็คือโครงสร้างเดิม แต่มีการปรับหลาย ๆ จุดนะครับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์แล้วก็เรื่องคอนเซปต์เดี๋ยวเราจะพาไปไล่เรียงให้ฟังกันแล้วกันนะฮะว่า New CX-5 เนี่ยมีการปรับจากเดิมอย่างไรบ้าง เบื้องต้นเรื่องของการทำตลาดคุณผู้ชม ครั้งนี้เนี่ย CX-5 เนี่ยจะมีการทำตลาดด้วยกัน 3 รุ่นนะครับเป็นตัวเบนซิน 2 รุ่นนะฮะ 2.0S แล้วก็ตัว 2.0 SP แล้วก็ตัวดีเซล XDL คันนี้นั่นเองนะครับ ตัวที่เป็น 2.5 เทอร์โบเบนซินเนี่ยตอนนี้ไม่ทำตลาดแล้ว หลายๆคนชื่นชอบกันมาก เพราะว่ามันแรงใช่ไหม แต่ครั้งนี้เขาบอกว่าแค่ดีเซลเนี่ยก็จี๊ดจ๊าดเพียงพอแล้วนะครับ หลักๆของการดีไซน์ตัว New CX-5 เนี่ยก็ยังมาพร้อมความเป็นตัวโคโด แต่เป็นโคโดที่มีการปรับปรุงให้มันดูสดใหม่มากขึ้นนะครับ อย่างหลักๆเลยนะสามรุ่นย่อยเนาะ ไฟหน้ากระจังหน้าแล้วก็ตัว Signature Wing ตรงเนี้ยเหมือนกันหมด แต่คันที่เป็นตัว XDL นะฮะตัวท็อปดีเซลเนี่ยจะมีความแตกต่างอย่างหนึ่งเลยคือหลักสังเกตง่ายๆ รอบคันกันชนด้านหน้าชายสเกิร์ตด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ก็หลักๆก็คล้ายๆตัว Honda CR-V ที่มันเป็นสีเดียวกันกับตัวรถทั้งคัน ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยกรอบด้านล่างจะเป็นสีดำด้าน มิติตัวถัง Dimension นะครับตัว New Mazda CX-5 เนี่ยนะฮะความยาวจะอยู่ที่ 4,550 มิลลิเมตรความกว้าง 1,840 มิลลิเมตรความสูง 1,675 มิลลิเมตรแล้วก็ Wheelbase นะครับ 2,700 มิลลิเมตร ground clearance เนี่ย193 มิล น้ำหนักโดยรวมนะประมาณตัน 5 จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับตัว CX-5 เนี่ยถ้าเทียบกับ Dimension นะมันมีความใกล้เคียงกันกับ Neta X เลย Neta X เนี่ยคือจะยาวกว่านิดนึงด้วย Wheelbase Neta X ยาวกว่าคันนี้ประมาณ 70 มิลด้วย แต่เอาจริงเนี่ยเรื่องความพรีเมียมความเป็นรถญี่ปุ่นนะครับยังไงก็ตามนะ CX-5 ผมว่ายืนผืนหลักๆ การปรับเปลี่ยนนะครับเรื่องของการดีไซน์อย่างแรกเลยเราไปไล่เรียงกันนะครับนี่ ฝากระโปรงอันนี้ลักษณะเดิมนะครับเป็นเส้นแบบนี้ แล้วก็ชุดโคมไฟหน้าเป็น LED แบบนี้ ซึ่งก็จะไปสอดคล้องกับตัว Mazda 3 กับ CX-30 ที่ด้านล่างตรงนี้ไม่มีไฟตัดหมอกแล้วเขาบอกว่าไฟตัดหมอกสำหรับตัว Mazda ยุคใหม่ๆเนี่ยนะครับไม่จำเป็นแหละ เพราะว่าไฟหน้าเนี่ยสว่างเพียงพอนะครับคันนี้เปิดปิดปรับสูงต่ำอัตโนมัติไฟหน้าเนี่ยนะครับหมุนตามพวงมาลัยรวมไปถึงเวลาที่มืดมากๆนะฮะเขาจะเปิดไฟสูงอัตโนมัติ แล้วก็จะหลบคันด้านหน้าให้ อันนี้ถือว่าเทคโนโลยีเนี่ยจัดเต็ม แล้วก็ดีไซน์ไฟหน้าเนี่ยได้เหมือนกันทุกรุ่นนะครับตัวเริ่มต้นก็ได้นะครับนี่คือ Daytime Running Light นะครับนี่คือไฟหน้าเดี๋ยวผมเปิดระบบต่างๆให้ดูด้วยว่าการทำงานเป็นยังไงนะครับมากันต่อกระจังหน้าตรงนี้ดีไซน์ใหม่นะครับเป็นลักษณะแนวนอนสี gloss black นะเป็นสีดำแล้วก็กล้องรอบคันมีมาให้โลโก้ Mazda ขนาดใหญ่เพราะคันนี้มีตัวเรดาร์ Adaptive Cruise Control Lane Keeping มีมาให้ครบทั้งหมด Signature Wing ตรงนี้เปลี่ยน ถ้าเป็นตัว CX-5 ตัวเดิมเขาจะเป็นแบบเล็กๆตรงนี้ แล้วก็มาขึ้นเป็นขอบ อันเนี้ยจะเป็นแบบใหญ่แบบนี้เปลี่ยนดีไซน์ แต่ภาพรวมยังคงเป็นโคโดที่หน้าตาแบบนี้อยู่นะเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ทั้งหมด 4 ตำแหน่งจุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ ถ้าเป็นตัว 2.0S กับตัวเบนซินนะครับจะได้เป็นสีดำด้าน พอเป็นตัว XDL หรือตัวท็อปดีเซลเนี่ยจะได้สีเดียวกันแบบนี้ทั้งหมด ground clearance ละ193 มิล เกือบ 200 มิลนะครับด้านหน้าตรงนี่คือยังไงก็ตามผมว่า Mazda คือรถญี่ปุ่นที่เรื่องของ Material เรื่องของการดีไซน์เนี่ยผมว่า มันจะไปทางแบรนด์ยุโรปแล้วแหละ ก็ดีมาตลอดนะ เดี๋ยวดูคันนี้กันต่อนะครับว่าภายในเนี่ย Material เป็นไง แล้วก็ไส้ในจริงๆ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังกันนะฮะว่าคันเนี่ยช่วงล่างเปลี่ยนด้วยจูนใหม่ เปลี่ยนค่า K-Spring เปลี่ยนค่าช็อคอัพ แล้วก็มีการเสริมคานด้านล่างเขาบอกว่าทำให้ตัวรถเนี่ยเวลานั่งโดยสารเบาะโดยสารตอนหลังเนี่ยอาการสั่นน้อยลงนะครับแล้วก็เก็บเสียงได้ดีขึ้น ก็มีการพูฟในทุกๆด้าน แต่เครื่องยนต์ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นตัวเลือกที่เป็นดีเซล 2.2 190 แรงม้า 450 นิวตันเหมือนเดิม นี่คุณดูมุมตรงนี้ หน้าตาก็ยังเท่เหมือนเดิมนะเอาจริงอะ นี่กรอบตรงนี้จะดีไซน์แบบนี้ทั้งหมดสำหรับตัว XDL ตัวลายล้อ นี่สำหรับตัว XDL จะได้ล้อลวดลายแบบนี้ นะครับสเปคเขา 225 55 R19 นะครับ แบบนี้เลย ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นล้อ 17 กรุภายในนี่ CX-5 การเก็บงาน Mazda เนี่ยไม่ค่อยกังวลนะ คือเรื่องของมาตรฐานเขาค่อนข้างจัดอยู่แล้ว ด้านหน้าเนี่ยเป็นพลาสติกแข็ง แล้วก็ดูพวก grip พวกอะไรต่างๆเนี่ยความเนียนเขาก็ยังคงยืนพื้นอยู่ กระจกบังลมด้านหน้ามีตัวกล้อง Wide Angle Camera นะฮะและคันนี้ก็จะมีตัวหลังคา Sunroof มาให้ กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยวนะครับ มีตัวกล้องอยู่ด้านล่าง แล้วก็มือจับคือเอาง่ายๆนะ ดูด้านข้างอ่ะไม่ต่างจากเดิมเนี่ยคุณดู ดูมุมอย่างเงี้ย ก็แยกไม่ออกนะว่า CX-5 เนี่ยตัวนี้ตัวใหม่ตัวเก่า แต่พอดูกระจังหน้าดูไฟหน้าเนี่ยมันชัด นะครับเนี่ยชิ้นตรงนี้สีเดียวกันกับตัวรถเฉพาะรุ่น XDL ที่ราคาเขาบอกว่าอยู่ประมาณ 1.6 ถึง 1.7 ล้าน มือจับสีเดียวกันกับตัวรถนะฮะมี keyless มาให้ ประตูด้านหลังนี่แบบนี้ เสาอากาศ shark fin สีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้อ่ะมาดูกันต่อ มีตัวสปอยเลอร์นะเป็น built-in ไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกด้านหลังมีตัวไล่ฝ้า มีแบบปัดน้ำฝนหลัง ไฟท้ายมีการปรับ detail ใหม่ จะเป็นลักษณะเดียวกันกับตัว Daylight ด้านหน้านะครับ นี่คือตัว LED Light Guiding เดี๋ยวผมเปิดระบบให้ดูนะครับว่าเวลาไฟเลี้ยวกระพริบเนี่ยเป็นไง Skyactiv D นี่ดีเซลโลโก้ Mazda นะครับ CX-5 All Wheel Drive ต้องบอกก่อนว่าครั้งนี้เนี่ย ตัว CX-5 ถ้าเป็นตัวดีเซลเนี่ยเป็นรุ่น All Wheel Drive แล้วเขามีโหมด MI Drive เพิ่มเติมมาด้วย ไว้ขับเป็นแบบ Off Road นะครับ เรื่องของการ Cruising ดีกว่า เวลาเจอแบบทางสมบุกสมบันประมาณหนึ่งอะสามารถลุยได้ดีขึ้นเขาบอกแบบนี้นะแล้วก็ด้านหลังประมาณนี้สิ่งที่เปลี่ยนไฟ แล้วก็ตัวดีเซลเนี่ยจุดที่แตกต่างจากตัวเบนซินนะครับปลายท่อใหญ่กว่าด้วย แต่เบนซินกับดีเซลปลายท่อออกคู่เก็บงานเนี้ยบเหมือนเดิม นะครับล้อด้านหลังนี่กรุภายในเป็น soft ด้านหน้าเนี่ยเป็นพลาสติกแข็งนะฮะด้านหลังเป็น soft เป็นนุ่ม จะมีแค่ด้านหลังตรงนี้เป็นแบบพลาสติกแข็งแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นนุ่มหมดเลย แล้วก็คุณดูการเก็บงานดู grip เนาะใช้ได้แหละ นะครับดิสเบรก4ล้อมีมาให้สเปคเดียวกัน 225 55 R19 นะครับ แล้วก็ทุกรุ่นย่อยเนี่ยคุณผู้ชมสำหรับตัว CX-5 เนี่ยมาพร้อมระบบ kick sensor ด้านท้ายทั้งหมด นะครับเดี๋ยวผมเอากุญแจโชว์ให้ดูก่อนว่ามันเตะง่ายไหม กุญแจก็เป็นลักษณะเดียวกันกับตัว New Mazda 3 หรือ CX-30 แหละเดี๋ยวผมทำให้ดู พวงกุญแจไว้ที่ตัวนะครับเตะไปด้านล่างนะ นี่ เตะง่ายด้วยคือเรื่องของวัสดุอ่ะจริงๆ Mazda เนี่ยคุณจะต้องมาจับคันจริงนะ งานประกอบนะฮะ ชิ้นพลาสติกอะไรเงี้ยผมว่าเขาเนี้ยบจริงใครที่ใช้อยู่จะรู้แต่ก็แน่นอนนะครับแลกมากับเรื่องของค่าบำรุงรักษาค่าแบบค่าแรงอะไรที่มันก็จะมีราคาสูงกว่าพวกแบบ Honda Toyota ประมาณหนึ่งเหมือนกัน การเก็บงานเนี่ยดูแผ่นดีเห็นปะ วัสดุดี <coughs> แล้วก็เปิดด้านท้าย นี่เครื่องเสียง Bose นะฮะมีซับวูเฟอร์ด้านหลังนะฮะเครื่องเสียง Bose 10 ตำแหน่ง ห้องสัมภาระด้านท้ายประมาณนี้เดี๋ยวผมปิดให้ดูนะเตะให้ดูก็ได้นะครับ กุญแจแบบนี้ทำอะไรได้บ้าง ล็อกรถปลดล็อกเปิดฝาท้ายกดค้างก็ได้เตะกลับ นี่ประมาณนี้ แง้มประตูไว้หน่อยนะเดี๋ยวเสียงดัง ประมาณนี้ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด4ตำแหน่งแล้วก็ด้านล่างนี่ เป็นชิ้นสีดำเล็กๆตรงนี้ถ้าเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ XDL เนี่ยตรงนี้จะเป็นสีดำทั้งหมด แล้วก็จุดไฟด้านหลังตัวนี้ก็เปลี่ยนตำแหน่งมานิดนึงนะครับปลายท่อถ้าเป็นดีเซลจะใหญ่พิเศษแบบนี้นี่คือด้านล่างตัวรถของ CX-5 XDL ดูการทำงานระบบไฟนิดนึงนะนี่ไฟเลี้ยวฝาเข้าจมองข้างแบบนี้ LED นะด้านหน้าตัวรถนี่ นี่คือไฟหน้านี่คือ Daylight นี่คือไฟเลี้ยว LED เต็มระบบทั้งหมดดูด้านหน้าตรง อาจจะดูติ่งเล็กไปนิดนึงนะไฟเลี้ยวแต่ก็ สวยอยู่นะคือมันดูพรีเมียม นะครับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่เอาจริงอะเทียบกับ Honda เทียบกับ Toyota มันดูพรีเมียมดู Material ดีสุดแล้ว ด้านหลัง LED Light Guiding ไฟเลี้ยว LED ทั้งหมด แบบนี้เลย เปิดประตูออกมานะครับเรื่องของแดชบอร์ดเนี่ยก็มีความคล้ายเดิมนะฮะเดี๋ยวเราพาไปไล่เรียงกันแผงประตูเป็นงานหนัง นะฮะนุ่มๆแบบนี้แล้วก็มือจับ Material ก็ใช้ได้นะดูแข็งแรงดีลายไม้จริงนะครับกับตัวซาตินโครมแล้วก็ตรงนี้ทุกจุดเนี่ยกึ่งนุ่มหมดเลยนะครับด้านล่างจะเป็นสีน้ำตาลแต่ตรงเนี้ยจะแข็งๆหน่อยนึงเป็นนุ่มแหละแต่แน่นที่สุด กระจกลง one step 4 บานทั้งหมดแต่ลงไม่สุด one step ทั้งขึ้นและลงนะครับที่ปรับกระจกมองข้างและตรงนี้ก็จะเป็นมือจับทุกอย่างคือดูงานเขาแน่นหนาเบาะนั่งผู้ชมความพิเศษเลยคือ CX-5 นะฮะตัว XDL เนี่ยเบาะมีระบบระบายอากาศมาให้คู่หน้าด้วยคือเป่าลมได้นะครับเบาะหนังเนี่ยจะเป็นสีแดงเข้มๆนะอันนี้คือแดงนะแดงเข้มๆเฉพาะตัว XDL หรือตัวท็อปดีเซลเนี่ยจะได้เบาะนั่ง Nappa แบบนี้แล้วก็ดูการปรับดิเนี่ยเข้าออกขึ้นลง4ทิศแล้ว6ทิศตรงนี้ปรับด้านหลังอีก8ทิศเมมมีมาให้2ตำแหน่งที่พักเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่งเป็นออร์แกนแบบนี้ขึ้นมาที่เปิดฝากระโปรงแล้วก็ฝาถังน้ำมันก็เดี๋ยวขึ้นมาตรงนี้นะครับเปิดกล้องรอบคันเปิดฝาท้ายแล้วก็พวก parking sensor เรื่องของกรอบช่องแอร์กับแดชบอร์ดเหมือนเดิมนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งทุกจุดเนี่ยมันจะเป็นแบบกึ่งนุ่ม เนี่ย พวงมาลัยก็เป็น 3 ก้านแบบนี้เอาจริงเนี่ยพวงมาลัยก็เหมือน Mazda ประมาณ 7-8 ปีที่แล้วอะพวงมาลัยเดิมนะครับแต่มันก็มีวัสดุที่มันดีอะหน้าจอตรงกลางเป็นจอขนาด 8 นิ้ว Apple CarPlay ไร้สายทุกรุ่นย่อยแต่ Android Auto ยังต้องเสียบสาย เครื่องเสียงเป็น Bose มาให้ มีตัวลำโพง Bose ตรงนี้ แล้วก็ช่องแอร์ไฟฉุกเฉิน ทุกจุดเนี่ย กึ่งนุ่มหมดเลยเห็นปะ และงานประกอบต้องพูดตรงๆนะเราไม่ได้อวยกันนะ ใครที่ใช้ Mazda คุณจะรู้ มันแน่นจริงในความเป็นรถญี่ปุ่นอะวัสดุมันแน่นหมดเลยคือรู้เลยว่ามันพรีเมียมกับแบรนด์อื่นๆนะครับปุ่ม Push Start ด้านล่างตรงนี้ระบบแอร์แยกโซนซ้ายขวามีมาให้ ด้านล่างมี Wireless Charge นะครับแล้วก็ Power Outlet ตำแหน่งเกียร์ก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมมาคือตรงนี้ MI Drive เฉพาะตัว XDL Diesel นะก็คือเฉพาะรุ่นที่เป็นขับ 4 นะครับเขาก็บอกว่ามันจะช่วยเรื่องของเวลาแบบสมมุติเราไปเจอพื้นที่ที่มันเป็นแบบอ่อนนุ่มหรือเป็นออฟโรดเล็กๆอ่ะที่ไม่ได้ไปลุยแบบเหมือนกระบะอะไรขนาดนั้น มันจะช่วยให้เสถียรภาพการส่งกำลังเนี่ยได้ดีขึ้น เอาง่ายๆคือสลิปยากขึ้นอ่ะ แต่เขาบอกว่าไม่แนะนำในการใช้แบบถนน on-road ปกตินะ เพราะว่ามันจะใช้ความเร็วสูงไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยดี นะครับเกียร์เหมือนเดิม PRND แล้วก็มี Manual Shift เกียร์ 6 Speed นะครับตรงนี้คือระบบเป่าลมออกจากเบาะซ้ายขวามีมาให้ ตรงนี้เหมือนเดิมเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แล้วก็คอนโซลตรงนี้ที่ปรับหน้าจอ หน้าจอตรงนี้ touch ได้ แต่ถ้าเกิดเวลาขับก็ touch ไม่ได้ ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งที่เท้าแขน มี USB A 2 ตำแหน่ง Power Outlet นะฮะ เกียร์ด้านหน้า soft ไหม soft กระจกหลังตัดแสงอัตโนมัติด้านบนนะครับ ก็มีพวกกล่องเก็บแว่น ที่บังแดดมีกระจกมีไฟ ทั้งคู่ ตำแหน่งของคนขับนะฮะก็จะมีตัว Head Up Display ที่สะท้อนจากด้านล่างขึ้นมากระจกสำหรับรุ่นนี้ก็จะได้แบบนี้เลยนะหน้าจอแบ่งเป็น 3 วงตรงกลางคือดิจิตอลแล้วก็เน้นเข็มเป็นหลักเนาะพวงมาลัยอย่างที่บอกว่าก็จะเหมือนที่เราใช้ในหลาย ๆ รุ่นเป็น multifunction แล้วก็เพิ่มเติมตัว Paddle Shift มาให้ทุกรุ่นย่อยนะได้มาครบหมด ปรับกี่ทิศ 4 ทิศขึ้นลงเข้าออก นี่คือภายในของ Mazda CX-5 XDL ตัวท็อปตัวแพงสุดที่เขาบอกว่าคาดการณ์ไม่เกิน1.7 ล้าน ก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นรถญี่ปุ่นที่มันพรีเมียมจริงอะนะฮะ คือมันแน่นแล้วก็วัสดุดีจริง ๆ นะครับ ในมุมนี้นะโอเค เดี๋ยวเราไปดูเบาะโดยสารตอนหลังกันต่อ เมื่อเทียบกันกับตัว CRV นะที่ผมเพิ่งซื้อมาตัวท็อปเหมือนกันนะครับ CRV ผมน่าจะแพงกว่าด้วยเพราะมัน 1729 ใช่ไหมนี่เขาบอกว่าไม่เกิน1.7 ล้าน องศาประตู ใกล้เคียงกันมาก เฮ้ย อันนี้มันเกือบ 90 เลย ผมว่าเปิดได้เยอะกว่า CRV นะ แล้วก็ระยะการเปิดเนี่ย ถ้าเป็น CRV มันจะแบบมันจะค้างได้เยอะกว่านะครับ อันนี้จะมีประมาณแบบ2-3 step แต่เอาจริงเนี่ย เปิดได้กว้างทั้งคู่ เนี่ยเกือบ 90 องศาเลยเห็นปะอีกนิดนึง 90 แล้ว นะครับ แต่จริงๆมันก็คือพื้นฐานตัวรถเก่านั่นเองนะครับของ CX-5 แต่มันก็มีการปรับการพูฟหลายๆจุด วัสดุนุ่ม ที่เท้าแขน ยกขึ้นมามีอะไร มีที่วางของ คืออันเนี้ยมี USB ด้วย ที่วางแก้ว ที่วางมือถือ ต้องพูดตรงๆว่าเนี่ยดีกว่า CRV นะฮะ เนี่ย ที่วางมือถือ เห็นป่ะ เป๊ะเลย เนี่ย เฮ้ย งานต่างๆเขาใส่ใจดี แล้วก็มีช่องแอร์2ตำแหน่งนะฮะ งานประกอบใช้ได้นะครับอ่ะ ด้านบนมีไฟส่องสว่าง แล้วก็หลังคาเป็นซันรูฟแบบนี้ เปิดฝากระโปรงกับตัวที่เปิดฝาถังน้ำมันเนี่ยอยู่ด้านล่างตรงนี้นะเนี่ย ฝาบนไม่มีโช้คนะ ตัวเหล็กค้ำเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ดึงออกมานะครับติดด้านบน ตัวนี้คือตัวแผ่นกันความร้อนซึ่งวัสดุเนี่ยคุณดูแล้วกันเห็นไหม หนาอยู่นะมันไม่ได้เป็นแบบ แผ่นนุ่มบางๆอะไรนะนี่คือหนาเลยนะฮะ เหมือนเดิมคือเรื่อง detail Mazda ผมค่อนข้างมั่นใจนะงานประกอบแล้วก็การเลือกใช้วัสดุต่างๆโอเคเลยทีนี้เรามาดูเรื่องสเปคเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับตัว CX-5 ตัวใหม่ตัวนี้รุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมเครื่องตัว Skyactiv D เนาะ4 สูบ 2.2 ลิตรเทอร์โบเป็นตัวเทอร์โบแปรผันนะครับ2ขั้นซึ่งอัตราส่วนกำลังอัดเนี่ย14 ต่อ 1 เลยกำลังสูงสุดคันนี้190 แรงม้าที่ 4,500 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรที่ 2,000 รอบต่อนาทีนะครับเครื่องตัวนี้เป็น Euro 5 แล้วนะเพราะฉะนั้นตัวเดิมเนี่ยดีเซลเนี่ยอัตราบริโภคน้ำมันมันจะประมาณ 16.1 กิโลเมตรต่อลิตรอันเนี้ย drop ลงมาหน่อยจากการที่มันจะต้องตอบรับกับตัว Euro 5 กลายเป็นเหลือ 15.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะเกียร์เป็นออโต้ 6 speed แล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะจะมีตัว Off-road Mode ก็คือตัว i-Active All Wheel Drive นะครับโหมดในรถเนี่ยก็เขียนว่า MI Drive นั่นเองอย่างที่บอกว่ามันจะไปช่วยเรื่องของการขับให้มันมี stability มีเสถียรภาพการขับขี่ที่มัน grip ดีมากขึ้นแต่มันไม่เหมาะกับการใช้ความเร็วสูง แล้วก็ความจุถังน้ำมันคันนี้นะครับ58 ลิตรช่วงล่างด้านหน้านะครับเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็นตัว Multi-Link Disc Brake 4 ล้ออย่างที่บอกว่าคันเนี้ย ค่า K สปริงกับช็อคอัพจูนใหม่ให้มันเนียนมากขึ้นเขาบอกว่าสไตล์มันจะคล้ายๆเหมือน CX-30 กับ Mazda 3 ที่มันเป็นตัว Minor Change น่ะแล้วก็คานด้านล่างถ้าดูโครงสร้างตัวรถเนี่ยนะครับดึงเบาะดึงอะไรออกมามันจะมีเสริมคานเบาะโดยสารตอนหลังมามันจะทำให้รถเนี่ยมันนิ่งมากขึ้นแล้วก็เก็บเสียงได้ดีมากขึ้นเขาบอกมาประมาณนี้นะยังไม่ได้ลองขับยังไม่รู้ผมก็ยังไม่กล้า confirm เดี๋ยวขอไปลองขับดูก่อนปิดฝากระโปรงนะ3 2 1รอยตรงรอยต่อประตูทุกอย่างคือรู้สึกว่าเฮ้ยมันพรีเมียมจริงอะหลักๆเลยผู้ชมเดี๋ยวผมจะขมวดรวมความให้ฟังกันนะฮะ CX-5 ตัวใหม่เนี่ย ทุกรุ่นย่อย ไฟหน้าเป็นแบบนี้กระจังหน้าเป็นแบบนี้ Signature Wing เป็นแบบนี้แต่เฉพาะตัวแพงสุดตัวดีเซล กรอบด้านล่างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็ตัวท็อปเบนซินเนี่ยด้านล่างตรงนี้เป็นสีดำด้าน ลายล้อก็เฉพาะตัวท็อปอันนี้ แล้วก็หลักๆที่เหมือนกันทั้งหมดอะคือเรื่องของการปรับจูนช่วงล่างใหม่ แล้วก็การปรับให้รถเนี่ยมันดูสดใหม่มากขึ้นจอกลางเนี่ยเป็น 8 นิ้ว Apple CarPlay ไร้สาย แล้วก็เพิ่มตัว Paddle Shift มาทุกรุ่นย่อยนะครับดีเซลตัวท็อปตัวแพงอันนี้ก็จะได้ความพิเศษหลายๆจุด เรื่องการดีไซน์เรื่องของภายในที่มันมีเบาะระบายอากาศ เรื่องของเครื่องเสียงเรื่องอะไรพวกนี้มากกว่านะครับก็หลักๆประมาณนี้ละกัน ส่วนเรื่องราคาขอติดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าวันมาถ่ายก็ยังไม่ทราบทาง Mazda เนี่ยเขาแจ้งมาคุณผู้ชมก่อนที่จะมาถ่ายทำกันเขาบอกว่าราคาเนี่ยตัว 2.0S หรือตัวเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1.15 ถึง 1.25 ล้านนะครับ ตัว 2.0 SP นะตัวท็อปเบนซินเนี่ย 1.25 ถึง 1.35 แล้วก็คันนี้นะครับ XDL All Wheel Drive เนี่ย 1.6 ถึง 1.7 XDL ตัวเดิมเนี่ยนะฮะ 1799 เขาบอกว่าอันเนี้ยไม่เกินล้านเจ็ดเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ก็หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ก่อนจากกัน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ